สวัสดีครับ วันนี้ไปไหนกันดี ผมพาทุกคนมาที่ประเทศลาวนะครับ
ขณะนี้เรามาถึงวัดสีเมืองแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดเครื่องไหว้นะครับผม ชุดเครื่องไหว้ครับ เทียนสองดอกนะครับ อันนี้เราได้บายศรีแล้วนะครับผม เราถวายแล้วก็เอาบายศรีมา เดี๋ยวเราไปไหว้กันนะครับ ด้านในอุโบสถนะครับผม
วัดสีเมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ ฝั่งเวียงจันทน์ครับ ให้โชคลาภทางด้านหน้าที่การงาน หากใครขอเรื่องความรัก ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
สาธุ สาธุ สาธุ